สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูตู้เสื้อผ้า แบบไม่มีหน้าบานนะครับ แล้วก็เรา ทำโดยที่ว่าด้านหลังเราโชว์ด้วยนะครับ โชว์ด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า ที่ว่า ไม่มีหน้าบานนะครับ ก็จะมีระบบเปิดไฟ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ ต่อติดกับตู้เก่าลูกค้า ส่วนเตียง ก็ประมาณนี้ครับ เตียงก็จะมีไฟรอบ ก็จะมีลูกลิ้นชักด้านท้าย2ลูก ก็จะประมาณนี้ มี โต๊ะลอยข้างหัวเตียงซ้ายขวาปลั๊กไฟซ้ายขวา ก็เนี่ยครับหลังตู้ก็จะมีระแนง ปิดแผ่นหลัง ก็มีช่องหัวเตียงก็จะมีไฟ LED เดี๋ยวเราพามาดู ระบบควบคุมไฟนะครับ เป็น LED แบบทัชสกรีนนะครับ เป็นแบบ สามารถ